ตาเราขับเองเด้ครับ
<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็ว่างๆครับ ไม่มีอะไรทำครับ <laughs> ว่างเว้นจากการขับไมคโครก็พอดีอากาศมันร้อนครับพี่น้อง <laughs> อยู่กับหัวหน้าสนครับคือเก้าพี่น้อง กะว่าปลาไหลตรงนี้ตัวใหญ่ๆนะครับกะจะได้ผัดเผ็ด ได้ผัดช้างครับพี่น้อง <laughs> ได้ผัดสร้างละงานนี้ <laughs> KUBOTA MU ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ ร่วงไปแล้ว ร่วงไปแล้วตอนนี้ถอดพันหลังออกแล้วครับ เห็นคือทรงเมื่อยหลาย ธรรมดาซ้ำนี่ค่อยแบกขึ้นเลยนี่ อ๋อ แต่งรอแต่งสวยครับพี่น้องเอาผ่านนาขึ้นเนี่ย ผ่านนาไหม เดิน ผ่านนาไหมเอาขึ้นบ่นี่ อุ้ยใช้วิธีการวินครับ อันตรายเหมือนกันครับวิธีการวิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้อันตรายนะครับการวินนี่ก็เป็นหนึ่งหนทางแก้ปัญหาครับเอารถไถขึ้นจากหล่ม แต่ก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันครับ วินครับใช้ไม้ครับมัด ความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะพี่น้อง
รถเชอร์วิทไว้
ไม่บ่มีรถไถอีกบอกคือว่ามาหลัก
ไปปันหน้า
คือว่าให้เขามาหลักให้จะเข้า รู้สึกว่าสิเรียนกี่ตมแต่เศร้าแล้วครับนี่ <laughs> วินก็เป็นหนึ่งวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ สามารถเอาตัวรอดได้ แต่ก็อันตรายหลายๆอย่างครับหนึ่งแล้วครับวินต้อง ไม่ตรงกับหัวจุกนะ <laughs> ตรงกับหัวจุกนี่ยางแปรมันงานเขาอีก จัดเต็มครับแต่งรอเลยคันนี้ เป็นรถไถของเสียแพรครับ ทีมงานดวงสมพงษ์ พอดีกะจะมาไถนาครับพี่น้อง นาก็จะน้ำนิดนึง แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ มันก็หล่มพี่น้อง แต่ว่าถอดพานออกแล้วนะ
นี่ว่าว่าไม่พูดว่าไทยไปแล้ว
ถอดพานออกแล้วครับ เพื่อที่ไม่ให้มันดึงไว้นะครับ โอ้โห แต่ยังไม่ขึ้นครับ ลุยกันต่อครับพี่น้อง
ดูเนาะ จืดเลย
ผู้ใดเป็นคนขับนี่ ฮะ สี่ใช่เขาเสื้อทีบ
นี่มันจะกินเขา
ฮะ
ครับกับตาสองคน ยา
อย่าเออ แมนอยู่บ่ ฮะแมนอยู่บ่
ฮะ
แมนอยู่บ่ อู้เจ้าคือว่าพานได้เสียเนี่ยวะ
ฮะ
หลังเจ้าสีหลอกได้ห่อนปะนี่ ยันเสือเปื้อนหลังหลอกทางมัน หนังแท้ครับรุ่นนี้ของแท้ครับ อื้อ
อะไรกัน
เขาก็กำลังร้อนๆครับ แต่ผมมากวนได้เสมอ <laughs> เออเออต้องต้องทำแบบนั้นแหละ มันจะโมฮอน ต้องเอาโปะไว้ ต้องโยนเลียบโจ้ โอ้ มันต้องเอาขี้ตมท่าเดสวนมันจังบลอก
ปลอดภัยเด้อถึงกี่ต้มเลย
อะอย่า เคยเจ้าเคยเบิ่งบุญไฟบ่
ถอดเสื้อละ
บ่ รูปหลังให้เราแน่จักบาท ที่หนาๆจักหน่อย
โดดลงน้ำคลองอยู่
น้ำขึ้นไหลวะน้ำขึ้นไหลไหลดีจังวะ
เราเป็นตาจุ่มบ่หน่อยดิ มันไม่ได้ลึกปานนี้เลยมันวิ่งได้มันลึกเนาะ จมแค่นี้เลยตาย
เออ
เออ ถ้าถอดพานหลังขึ้นรถแล้วเนาะ
อ๋อตอนแรกวินมาได้ถอดผาน
เออ
ผานมันเกาะไว้เด้เนาะ พุ่นไปวินนั่งบุญขึ้นมานี่
มันหาสูตรวิ่งได้จะไหม
สิเอาลอกบ่
อ๋อวิ่งไปหนีไหม ไม่รอมันไหม
มัดเลยนะ มัดยางอ่ะ
อืม
วินใส่ต้นไม้ใส่ อู้เจ้ามีสลุสลิงเงาปานนั้นบ่
นั่นคือตัวไม้
โอ้
นั่นคือตัวไม้
พูดแล้วเหงาอยู่ข้าพุ่นที
ตัวอยู่คา
โกทีนเอาลงอยู่คู่ข้องพุ่นที วันนี้ทำไมไม่ได้ทำงานเนาะ
ไปโคตัวเดินเสียครับ
ไมโครตัวนั้นเสียอีกแล้ว
ครับ
โอ้ทำไมเสียบ่อยแต่ว่าตัวเดินไหม แล้วไมโครจอดอยู่ไหนนี่
จออยู่หน้างานโคกเมืองเลย
งานเข้าเมือง ตัวเดินพังบ่อยแต่พังอีกครั้งหนึ่งบ่อยสน อ๋อพังครั้งเก่า เรียบร้อยครับ ซื้อ เอ็ม ร้อยห้าสิบ มาฝากหน่อย ฮ่าแต่ว่า นั่นไหม ขวดตั้งคอร้อยนั่นไหมพี่คักแต่ว่า กลางแดดก็กินนะ ฮะ
โอ้
แดดร้อนๆก็กินนะ
บ่ได้กิน
เอาเอาไม่ยังไงเอาไม่หยอดวะ
ตาหน่อยไปกินผู้เดียวตัว ไม่ถือเปิดเป็นพูดมานู่นกัน
ว่าแม่นเราเขามานำเว้นแดดร้อนๆไหม
เรื่องซีมาได้ เพราะนี่มันคูดนี้ลึกเนี่ยมาโลเลย
ต้องรอโซ่ครับเดี๋ยวจะต้องหาโซ่หาสลิงมามัดแล้วก็วิน แบบนี้ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นแน่ๆ ดูครับ ดินก็จะเหนียวเหนียวหน่อย โอ้นี่เขาโฮมเมื่อละบัดนี้ <laughs> ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับอากาศร้อนครับ ถ้าถอดพันหน้าดีไหมเออไม่ได้ครับ พันหน้านี่ต้องไว้ถ่วงหน้านี่แหละเพราะว่าข้างหลังมันเบาเออข้างหลังมันหนัก <laughs> ต้องถอดพันหลังออกแล้วครับแต่ถ้าดีนี่เอารถมาดึงนี่ แต่เขาว่าไม่มีรถว่างครับช่วงนี้ กำลังลงไถกันเยอะเลยครับ ตอนนี้วินลงไปแล้ว โอ้ยเห็นจังไรนอกแบบนี้เนาะ ต้องรอดูครับว่าเขาจะทำวิธีไหนขึ้น <laughs> สภาพครับประมาณนี้ครับ ยังไม่รู้จะเอาขึ้นยังไงนะพี่น้อง ถ้าจะวินเหรอ โอ้ต้องใช้โซ่ยาวมากครับ จมอย่างที่เห็นนะพี่น้อง เรียบร้อยดี เพิ่งรอบเดียวครับเพิ่งลงมา ลากมาจากนู่นแล้วครับปื๊ดมาถึงตรงนี้ จะขึ้นบกอยู่แล้วครับนี่ แห้งแล้วฝั่งนี้ จะพ้นน้ำอยู่แล้ว <laughs> จะพ้นน้ำอยู่แล้วนะครับไม่พ้นครับ ภาพบรรยากาศครับ เกยตื้นครับพี่น้อง <laughs> โอ้น้ำอุดมสมบูรณ์แถวนี้ มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวมาล้างขากันครับ
โอ้เลย
เฮ้ยพูดถึงเอารถลงมาล้างนี่ได้เลยนี่ เอาลงได้ไหมนี่ ไม่ได้หรอกเนาะ
ฮะ
เอารถลงมาไม่ได้หรอก
คูณเนี่ย
ฮะ
ได้อยู่พี่แต่ตอนผมไม่แน่ใจ
เนี่ยกลัวมันขึ้นไม่ได้ตรงนี้อ่ะ
ไอ้ตอนลงขึ้นไม่ได้ตอนขึ้นขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวล้างขาก่อน เออตอนลงอะลงได้ตอนขึ้นขึ้นไม่ได้ดิช่วยเลย โอ้ อ่ะเดี๋ยวต้องรอโซ่รออะไรก่อนครับ ไม่รู้จะทำไงต้องรอดูเขาครับ เดี๋ยวเราติดตามกัน คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ลาเพื่อนไปก่อนครับ สวัสดีครับ